สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel กับ Mix ส่องโมเมนต์นะครับผมก็สำหรับการส่องโมเมนต์ในวันนี้นะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคู่นี้เลยนะครับผมตอนนี้ต้องใช้คำว่าตี๋ตี๋ป๋อนะครับผมก็ตามที่ทุกคนได้เห็นอันนี้มิกอิงตามแฮชแท็กเลยนะครับวันนี้เราจะมาส่องโมเมนต์ของตี๋ตี๋ป๋อนะครับเป็น อี พี ที่สองถึงแม้ว่า อี พี แรกเนี่ยจะเป็นป๋อตี๋ตี๋แต่ว่าเขาก็คือคู่กันนั่นเองนะครับทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองกับคู่นี้นะครับตี๋ตี๋ป๋อ อี พี ที่หนึ่งเป็นป๋อตี๋ตี๋ทุกคนอย่าว่ากันนะครับมีอิงตามแท็กเลยนะครับกับนี่เลยนะครับ GrabFoodHotDealsx ตี๋ตี๋ป๋อ <laughs> นะครับทุกคนไม่เป็นไรจะโพลไหนก็ตามแต่เขาคือ partner กันเขาคือคู่กันเรามาเติมโมเมนต์ของเขาทั้งสองคนไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนจะมีความน่ารักมากน้อยแค่ไหนกับคู่นี้นะคะทุกคนก็ไปชมกันเลยนะครับผม นี่ไงอันนี้เมื่อประมาณสามวันที่แล้วนะครับก็ไม่นานมาก เติมปิ๊บป๋อกันอะยัง <laughs> ไปเอาแผ่นเสียงมาจากไหนอะเติมปิ๊บป๋อกันหรือยัง เขาเป็นคนหนึ่งที่น่ารักมากเลยนะคุณป๋อเนี่ย จะหล่อก็ได้จะน่ารักก็ได้จะสวยก็ได้อะ
ข้อดีของการมีคนเป็นแฟนสามสิบปีครับ
เอ๊ะ ข้อดีของการมีข้อดีของการมีตี๋ตี๋ป๋อเป็นแฟนสามสิบวิเริ่ม
มีขับรถให้ครับ
เดี๋ยวจะดูแลเอาใจใส่ครับ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวทุกมื้อเลย
เดี๋ยวป้อนข้าวครับ
อู
โอ้
<laughs> ปอบอกว่า เดี๋ยวเลี้ยงข้าวทุกมื้อเลยตีเดี๋ยวป้อนข้าวครับปอถึงขนาดต้องชะงักเลยอะ
เดี๋ยวอยากได้อะไรเดี๋ยวตามใจหมดเลย
เดี๋ยวนวดให้
เออเริ่มถึงเนื้อถึงตัวแล้ว
โหนวดให้เหรอ
ใช่
เดี๋ยว
เร็ว
อยากอยากไปไหนพาไป
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวจะพาไปวิ่ง
เดี๋ยวพาไปกิน
พาไปเที่ยว
เออ
โห เดี๋ยว พาไปต่างประเทศทุกปีเลย
พาไปหาแม่เลย
เฮ้ย
เออพาไปหาแม่เลย
ข้อดีของการเป็น
เอาจริงวะ ถ้าจะชนะก็ต้องตอบว่าเดี๋ยวอาบน้ำให้รับรองชนะแน่นอน <laughs> เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรที่มันกว่านี้แล้วสุดกว่านี้แล้วหรือเปล่า เอ้ยตี๋ตี๋ป๋อเอ็กแกฟู้ด เออถ้าจะดูให้ป๋อเขาไอ้แอถ้าจะดูให้ตี๋ตี๋เขาเป็นโพ อันนี้เขาก็ก็ดูได้เนอะจะให้ป๋อเขาเป็นโพนี้ก็ดูก็ได้อ่ะเออ โอ้โหคุณป๋อ ขอบคุณครับกำลังใจเต็มร้อยเลยน้องป๋อคือความสุขของพี่นะ โอ้ช็อตเนี้ย ตาส่งปาก ปากส่งจมูก จมูกส่งหู หูส่งหัว หัวส่งผม <laughs> ผมส่งคิ้ว คือมันส่งกันทุกอย่างเลยอ่ะ โห โอ้อุ้ยแล้วช็อตเนี่ย
นะครับ
ช็อตเนี่ย
สู้ๆนะครับไม่ว่าทำอะไร
เออ น่ารักคูณร้อยทะเลนคูณล้าน เลิกรัก บทบท แล้วตีตีคือเอวอะไรขนาดนั้นอ่ะ เอวสถานมากอ่ะ
เลือกหนึ่ง moment ที่น้องทำให้ และพี่ป๋อรู้สึกว่า
โมเมนต์ที่ตีทำให้ป๋อใจเต้นมันน่ารักมากจริงๆ ขอบคุณน้องตีที่ตั้งใจเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ป๋อน่ารักมากครั้งนี้เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำจริงๆ
เขินอะในปีเนี้ยเลือกมา
ตอนตีถ่ายถ่ายคลิปไว้ใช่ปะตอนที่แบบตอนที่ให้พี่อะแต่ไม่รู้ว่าถ่ายตั้งแต่เช้า
อ๋อ
อืม
ใช่
แล้ววันนั้นก็ อ๋อที่ตื่นมาคือตีพิมพ์มา เออค่อนข้างยาว
คือแบบว่าเขาวางแผนไว้ตั้งแต่อันนี้แล้ว
ไม่บอก
ใช่ไหมอารมณ์ประมาณเนี้ยเขาน่าจะวางแผนไว้ตั้งแบบนานแล้วอุ้ยแล้วช็อตนี้น่ารักมาก
เออเออ เออ
อุ้ยฉันได้ยินนะ
คือ feel ให้เดานะป๋อชอบ
โอเคอันนี้อันนี้ไม่ไม่พูดแล้วกันอ่า
ไม่พูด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 ดีกว่า
แบบสีโทนฟ้าฟ้าปะ
แต่พูดได้นะ
เฮ้ย
เคก็ฟ้าเสื้อก็ฟ้าเคก็ยังออกแนวพาสเทลฟ้าฟ้าอีกโอ้โห
อืม อ่า ตีส่งเพลงมาให้
ส่งเพลงด้วย
เอ้ยไม่อันนี้ <laughs> ไม่อันนี้ก่อนที่แบบก่อนที่จะไปซื้อก่อนที่จะไปซื้อแบบตุ๊กตาให้คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะให้อะไรเขาอะไรเงี้ยแต่ว่า
ก็เลยซื้อไปเยอะมาก
ตอนแรกแบบ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะให้อะไรเขา
พิมพ์ให้กำลังใจไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่รู้จะให้อะไรก็เลยแบบส่งส่ง
สวยงามเกินกว่าจะ
อ่าเมโลดี้ไปให้
อืมส่ง
รักได้
เพลงอะไร
เพลงรอสายไปให้
ที่ ใด
เพลงอะไรคะ วันนี้แฟนๆของตี๋ตี๋ป๋ออยาก
อืมเพลงอะไรอ่ะ
แต่เพลงอะไรนี่ขอไม่บอก
โอ้
เออ
เลือกหนึ่ง moment ที่น้องทำ
โอเคหนึ่งคือส่งข้อความให้ส่งเพลงให้สองซื้อตุ๊กตาให้สามเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ในหนึ่งวันสามอย่างที่ตีตีเขาทำให้ป๋อน้องตีทำให้พี่ป๋อนะครับทุกคน
นะคะ
ตีทำอะไรโดนเส้นพี่ป๋ออะขำจนหน้าแดงไอ้หมาเด็กมันร้าย
ติดฮะหมดแล้วฮะอัน
เหมือนแล้วฮะ
อ๋อเสื้อนี่
อุ๊ย เอาละ
เอ๊ะอ๋อคือหาคือหาสติกเกอร์ว่ะรอยยิ้มของกันและกันนะฮะ
ชอบชอบ
ชอบ
ชอบชอบแบบเนี้ยชอบ
อบ
อ่าทำไงต่อ อยากดูไลฟ์เต็มเหมือนรอบหน้ามิกดูไลฟ์เต็มเลยดีดีไหมเนี่ย
ใส่ขอจังหวะเปิดใหม่ดิ อยู่ไหนปึ๊บนี่
แล้วก็ติดตรงหัวใจด้วย
ใช้อย่างอื่นได้นะคะไม่ต้องใช้ตะเกียบก็ได้นะแม่อนุโลมให้ห้ามใช้มือนะแต่ห้ามใช้มือใช้ข้อศอก เฮ้ย
ครอบของฉัน
จะทำหน้าหีใส่กัน
ไม่ให้ใช้ตะเกียบแล้วให้ใช้อะไรห้ามใช้ข้อศอกด้วย พิธีกรคือพี่เจมส์ใช่ปะ ว้าเติมปิ๊ปป๋อยัง โอ้โห ทุกคน น่ารักมากน่ารักมาก อี จังหวะตกหลุมรักและจังหวะตกหลุมรักปะครับ โอ้โหจังหวะหันอะหันหันมอง อี
เลือกหนึ่งโมเมนต์ที่น้องทำให้
โอ้อันนี้ อันนี้เป็นช่องญี่ปุ่นปะเนี่ยทำไมภาษาญี่ปุ่นเพียบเลยอ๋อเลือกหนึ่งโมเมนต์ที่น้องทำให้นั่นนี่ก็อ่านไม่ออกอะ <laughs> 今年ตีがしてくれてปอกะこれはって思った
และพี่ป๋อรู้สึกว่าเขินอะ
อ๋อเขามีคำบรรยายว่า
ในปีนี้ เลือกมาหนึ่งโมเมนต์
ทันโยบิ プレゼント
เออแม่ถือให้
โห
อันนี้ที่ว่าเป็น
ยากจังเลยอะ
ทำ
แบบ
ในงานวันเกิดเนาะ <laughs> น้องปอ น้องปอดูตกใจจริงแล้วถอยออกนิดนึงส่วนตีหอบมาไว้ <laughs> เออดูช็อกนิดนึง เออ ปอสุภักาสุภการ โอ้โอ้อันนี้ไอจีหลักเอ้ยไอจีไอจีในนั่นก็อ๋ออันนี้ช่องแบบ TikTok หลักเขาใช่ป่ะ
ติดฮะหมดแล้วห้าอัน
แล้วชอบเสียงอ่ะฮะหมดแล้วห้าอันอารมณ์แบบ มันเป็นน้ำเสียงแบบเหมือนแกล้งๆอ่ะทั้งๆที่ตัวเองยังมีอยู่อีก
อ๋อในเสื้อ นี่
อ๋อเสื้อนี่
อุ้ยเอาละ เอ้ย
ดูแล้วแต่ขอดูอีกนะ
มา
เออพี่เจมส์จริงด้วยที่เป็นพิธีกรใช่ไหม
ชอบชอ บ
ชอบ
ชอบแบบเนี้ยชอบ
ชอบ
อุ๊ยมันจะไอ้นั่น
ไหนขอจังหวะเปิดใหม่ดิ
เร็วเร็ว
อยู่ไหนฮึบ
เออฮุบ มันตกข้างซ้ายใจมันอยู่ข้างซ้าย
ใช้อย่างอื่นได้นะคะไม่ต้องใช้ตะเกียบก็ได้นะแม่อนุโลมให้ห้ามใช้มือนะแต่ห้ามใช้มือใช้ข้อศอกเนี่ย
ห้ามใช้มือแต่ใช้ข้อศอก
เฮ้ย
<laughs> สะกิดยังไงเอาข้อศอกสะกิดอะค่ะ
แหมมาทำหน้าขิงใส่กัน
เออ
กินข้าวแบบเพื่อนสนิทหนึ่งนาที
กินข้าวด้วยกันแบบเพื่อนสนิทหนึ่งนาที
อืม มา
ยังไงหนึ่งนาที เอ๊ะ อ่าเพื่อนสนิท
อืมอร่อยไหมอ่ะไหนลองหน่อยสิ
เอา
ไหนลองหน่อย
อ่า เอามือมือมืออ่ะ อืม
โอ้โห
อื
ไอ้อ้วน
ม อร่อยมา
ไอ้อ้วม
กอ่ะ
อันนี้คืออะไรในกระปุกอะซอสเหรอ
ถึงมานะ หนีไว้นะหนีไว้หนีไว้
เชื่อก็ได้ว่าเพื่อนสนิทหยุมกันขนาดนี้โอ้ยเนาะ เออ
อืม
โหแล้วซาวอะ
หนีไว้หนีไว้หนีไว้
หนีไป
หนีไว้หนีไว้
เพื่อนสนิทสนิทแบบใด
แม่มือแม่มือ
อีกห้าวิสุดท้ายค่ะ
อ่ะถือให้หน่อยนะเดี๋ยวนี้จะกินเอง
<laughs> ร้ายมาก
มีคนถือให้ด้วยอ่ะ
ร้ายมาก
หมดเวลาค่ะ
อ้าว
เอออุบอิบไปเลยจบจบ สรุปงานนี้ใครชนะ เน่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  ตีเป็นไรตี อยู่ไหนอ๋อที่หาสติกเกอร์ปะ แต่ขอดูแบบหลายๆมุมนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมินจะขอวาร์ปไปดูใน X ด้วยนะไม่อยากดูแบบเป็นการ recap รูปภาพนะครับ ชอบถึงขนาดเข่าสุดเลยโดนเส้นขนาดแบบเข่าสุดเข่าสุดลงทง ยืนต่อบอไว้ อืม
ใช้อย่างอื่นได้นะคะไม่ต้องใช้ตะเกียบก็ได้นะแม่อนุโลมให้ห้ามใช้มือนะแต่ห้ามใช้มือใช้ข้อศอก
และคิดมาพร้อมทำหน้าตาแบบได้แล้วเวอร์อย่างเงี้ย เธอเป็นลูกคุณหนูเธอโอ้โหอันนี้ภาพนิ่ง ไม่เบื่อแน่นอน น่ารักมากช่วยด้วยช่วยมีคำบรรยายไหนบัญญัติศัพท์ให้กับของให้กับคุณป๋อได้บ้าง จะหลุดจะรั่วก็ตัวผมครับกล้ามอกแน่นๆฝืนทนอดกั้น <laughs> อือกล้ามอกกันนะ เอ้ยจังหวะกระพริบตามาเมื่อกี้ หลุดแล้วหลุดเลย
Okay, I'm fine.
มาฮะทุกคนเราขอมาดูใน นี่ขอมาดูใน X หน่อยนะครับผม ป้าสิ้นรักป๋อเหมียวตลอดชีวิตแอ้ที่ที่แบบว่าอันนั้นปะ นี่ดูอีก เอ๊ะไม่มีเสียง เอ๊ะ โอ้โหโอ้ใกล้มากเยอะปะใกล้มากใกล้มาก อ๋อนี่ไง ให้ของขวัญ ส่งเค้ก ส่ง เพลง เออ ยิ้มละลาย ถ้าเปิดเสื้อโดนเส้นน้องปอมามีสติหน่อยคุณตี <laughs> อู่ใกล้พอจะข้ามจากพี่น้องเป็นอย่างอื่นได้ยังนะ ได้แล้ว ตอบให้เลยได้แล้วฮะ หมาเด็กมันดื้อ ไม่ค่อยได้ยินเลย
เมื่อกี้ถ่ายทันไหมฮะ ทันเนาะ
อะไรครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่บอกหรอกพี่ป๋อ
นั่นแหละ
GrabFoodHotDealsx ตี๋ตี๋ป๋ออ่า
อ๋อเขาแอบใส่ในเสื้อไงหมาเด็กมันดื้อเขาแอบใส่สติกเกอร์ในเสื้อข้างใน
เมื่อกี้ถ่ายทันไหมฮะ ทันเนาะ
อะไรครับเมื่อกี้เกิดอะไร
ไม่บอกหรอกพี่ป๋ออย่างงูก็หาเอาเองดิ
แล้วแล้วปอ แล้วปอถามเลยน้ำเสียงแบบอะไรอะครับเมื่อกี้
ครบแล้วฮะ
โห ไม่ชอบเลยเหม่อสุดกุ้มใจ พี่แต่งกันขนาดนี้ยังรักพี่ไหมจุ <laughs> ไม่คิดว่าในวันหนึ่งจะค้นพบสิ่งที่พรากรอยยิ้มของตีตีไป สิ่งนั้นคือถุง อุ้งมือหมีดำรอยยิ้มตีหายไปแทนที่ด้วย <laughs> แล้วน้องดูงงค่ะ ถุง ถุงอุ้งมือหมี ถุงอุ้งมือหมีดำมันตัวร้ายเหรอ เอ อันนี้ใส่บ่ได้เหรอเฮ้ยยินอ่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษที่หัวเราะ เพิ่งรู้ว่าหมีจิ๋วก็ขับแก๊ปได้ เออ อูน่ารักมากเออ แล้วคือขำจริงนานๆทีจะชนะพี่เขาสรุปแพ้อยู่ดี
ของตีอีกแล้ว ขอบคุณพี่แกปูนมากเลย เป็นวันของตีอีกแล้ว
เป็นวันของตีอีกแล้ว
ไปต่อเพราะฉะนั้นเกมนี้ป๋อชนะค่ะ
เอา <laughs>
เฮ้ย
ก็เขาแต้มเยอะกว่า
เออ
เออ
ก็แม่บอกว่าอะไร แม่บอกว่านับแต้ม
โอ้โห เอ๊ะ ขอดูเอ๊ะนั่นนี่นั่นนี่ คีบแก้มที่น่ารักที่สุด โอ้ย หูใกล้มากทุกคน ถามจริงเจ้าของคลิปช็อกไหม หรือว่ายังไงใกล้มากอะ แล้วใครจะไปรับสายตาแสนเอ็นดูขนาดนี้จากป๋อสุภการอะถ้าไม่ใช่ตีตีวันพิชิต <laughs> แล้วชอบการเรียกชื่อเต็มแบบ มาเลยฮะ สุภการและวันพิชิตโอ้โหโคตรจะเลิศอะ เออเออ แล้วแล้วแล้วคุณ แล้วตัวคนพี่พยายามแบบมองหยิบมองมองหยิบหยิบมองอย่างเงี้ยด้วยนะ ดูดิโอ้โห เอ้นี่ตีตีแพ้เหรอครับงงเบย <laughs> ตีตีต้องมีสติ กว่านี้หน่อยถ้าต้องกดสั่งแกร็บฟู้ดให้การจะสั่งอะไรให้อีกฝ่าย
ให้กันเลยตอนนี้ ทั้งคู่จะสั่งอะไรให้อีกฝ่ายทานคะ
นมปั่น
พี่ตีจะสั่งขนมปังให้พี่ป๋อทานทำไมลูก
นมนมนมปั่นครับนมปั่น
เอานมปั่นทำไมลูกทำไม
นมปั่น
ก็ เผื่อเขาไม่กินน้ำแดงเขาชอบกินนมปั่น
อ่า
เออ
อ่า
เขาชอบกินนมปั่นก็ต้องสั่งนมปั่น
ยิ้มอะไรคะคุณ แล้วคุณล่ะคะสั่งอะไรให้กับน้องดีคะ อะไรคะไม่อยู่นี่ครับอ่ะใช้ไปใช้ไปตัวเดียวกันก่อนใช้ไปตัวเดียว
ไม่ไม่
อ๋อ เดี๋ยวจะสั่งอเมริกาโน่ให้
อุ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขากินทุกเช้าอะ
โอ้ย
เอ้ยใส่ใจ
จริงไหมคะ
เอ๊ะอะไร
จริงครับ
<laughs> จริงเขาแล้วตอนแรกทำมืออะไร
อ่ะ
อ๋อ
ปลอยขอเสียงปรบมือให้กับตีตีด้วยค่ะ
แล้วเหมือนได้ยินเสียง
อ่ะเดี๋ยวให้ตีตีปอนะฮะโพสท่ากับกล้องนิดนึงนะคุณผู้ชมทางบ้านบอกว่าอยากเห็นมากๆปลอยขอเสียงปรบมือให้กับตีตีด้วยค่ะ
มามีออกมาด้วยนะ อืมน่ารัก
อ่ะเดี๋ยวให้ตีตีปอนะฮะโพสท่า
อุ้ยพูดถึงเรื่องเรียน เรียนอยู่
ได้พี่ลืมถ่ายคลิปของอาจารย์
อุ๊ยพูดถึงเรื่องเรียนเรียนอยู่ใช่พี่ลืมถ่ายคลิปส่งอาจารย์
จริง อะไร ว้าว อะไรนะวิชาอะไรนะ
อันนี้รวมพลเหรอ
คือมันเป็นวิชาที่แบบให้ผมต้องแบบเหมือนเป็น feel ผู้นำนันทนาการ
เออแบบผู้นำพัฒนาการ ซึ่งแบบ
เออ
เหมือนแบบ อะไรนะ
เอ้ยแต่ว่าเขาต้องพูดเขาต้องพูดแบบ
เอ๊ะ
อุ้ย
ไลฟ์นี้อิ่มแน่ถูกใจปิ๊บทุกคนมารอดูกันได้เลยโอ้อิ่มแน่ฮะ มัมมัมยื่นไมค์ ไม่อยากดูรูปอ่ะ นี่ ขอดูรูปแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห
อะไรพี่โม
เรานะฮะก็สามารถนะคะ
อูดอูด
นำไปลงนะคะ แล้วก็ช่วยปั่นเทรนด์นิดนึงนะฮะกับวันนี้
ทุกคนมันจะดูสะดุดกระตุกหน่อย เพราะว่า <laughs> โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้ เอ๊ะถึงคราวต้องแบบเปลี่ยนไปเนี่ย โอ้โห จี้หิวแล้ว จี้หิวแล้ว โอ้ยน่ารักมาก ดูดิ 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 นี่ไง โอ้ย โอเคครับทุกคนเป็นอีกไลฟ์เป็นอีกแท็ก เป็นอีกครั้งที่มิกได้มีโอกาสมาส่องโมเมนต์ของคู่นี้เลยนะครับ ตี๋ตี๋ป๋อ เอ้ย น่ารักมากค่ะจากการส่องโมเมนต์ของคู่นี้ไปประมาณหนึ่งเลยนะครับทุกคน ก็ทุกคนเป็นไงบ้าง ใครไปหน้างานมิกเชื่อว่าน่าจะต้องได้เติมโมเมนต์มาแบบเต็มอิ่มแน่นอนเลยนะครับผมขนาดแค่มิกส่องอย่างเงี้ยยังรู้สึกแบบโอ้สดใสได้ energy ได้พลังแบบบุ๊บบุ๊บเข้ามาเลยนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาพร้อมกับมิกนะครับผมกับการส่องโมเมนต์ในครั้งนี้นะครับฝากกดไลค์กด sub ให้มิกด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากติดตามมิก Channel ด้วยนะครับทุกคนจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย